วันเสาร์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด เวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า น ก็เป็นเวลาในประเทศไทยนะครับจำกันง่ายๆ กลมๆก็ สิบเอ็ด โมงนะครับ สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า ทีมควินซี่ ของเตยหัตถยามรุงสุขนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโทเรนะครับ แล้วก็เวลาเดียวกันเลยนะครับ สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า มี สอง คู่นะครับ อีกคู่หนึ่งก็จะเป็นฮิเมจิวิกตอรินะของ บี บี หรือบุ๋มบิ๋มนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแนนกับนุกนิกก็คือทีม พี เอฟ ยู Blue Cats นะครับ และเที่ยง ห้า นาทีนะครับ กุนมะกรีนวิงของน้องไก่วิมลรัตน์นะครับ เจอกับคุรุเบะ ทีมเก่าของน้องบีมนะครับ แล้วก็เวลาเดียวกันนะครับ เที่ยง ศูนย์ห้า นาทีก็มี สอง คู่นะครับ อันนี้คือคู่ที่ สอง ก็คือ เอ็น อี ซี Red Rocket ของน้องเพียว ต้อนรับการมาเยือนของอลันมาเล่ของน้องยูฟ่านะครับ ก็จำกันง่ายๆเลยนะครับว่าสัปดาห์นี้นะครับมีการแข่งขันที่เจอกันเองก็มี สอง คู่นะครับ ที่สาวไทยเจอกันเองก็มีฮิเมจิของบุ๋มบิ๋ม กับแนนนุ้งนิก พี เอฟ